สวัสดีครับ วันนี้พบเกม One Piece Treasure ของครับ Mister K ก็วันนี้ครับอีเวนต์สงครามนะของมาเรียครับได้มานะครับซึ่งเป็นอีเวนต์ของการแข่งขันในเซิร์ฟเวอร์ข้ามเซิร์ฟเวอร์คนและก็กิลด์นะครับอีเวนต์นี้ควรมีกิลด์นะมันจะมีรางวัลเพิ่มเติมนะครับ แล้วก็รางวัลส่วนบุคคลนั้นคุณต้องลงอีเวนต์นี้ไปเก็บแต้ม เก็บแต้มให้ครบตามจำนวนหรือลงให้ครบตามรอบก็จะได้ของรางวัลนะครับ ของรางวัลสำคัญนะครับของรอบนี้ก็จะเป็นเก็บให้ครบ สามหมื่น แต้มก็จะได้นี่ครับ แผ่นศิลาสีทองเอาไว้อัพลัดแท็บนะครับ ซึ่งอันเนี้ยนานๆทีมันจะแจกทีนะครับก็ประมาณปีนึงนะแจกประมาณ หนึ่งถึงสอง ชิ้นนะครับของหายากของเกมนะเก็บให้ครบ สามหมื่น แต้มได้หนึ่งอันนะครับ แล้วก็เก็บให้ครบ อา สี่หมื่น ได้ยี่สิบเพชร ห้าหมื่น ได้สามสิบเพชร สูงสุดของอีเวนต์นี้ครับอยู่ที่ หนึ่งแสน แต้มนะครับ แต่จริงๆรางวัลสูงสุดนะผมมองว่าคือ ห้าหมื่น นะครับ ห้าหมื่น เนี่ยคือสูงสุดนะเพราะไอ้เจ้า หกหมื่น แปดหมื่น หนึ่งแสน เนี่ยมันก็เป็นพวกเอ่อสายมงสายไหมเนาะ ของรางวัลของจริงก็คือจะเป็นแค่ ห้าหมื่น แต้มนะครับก็คือจะได้เพชร สามสิบ เม็ด ยี่สิบ เม็ดนะครับ แล้วก็ให้คุณลงให้ครบ สามสิบ รอบก็จะได้กะโหลกของโรเจอร์หกดาวบวกหนึ่งอันนะครับ นี่คือกะโหลกของโรเจอร์อันที่สามนะครับ อันหนึ่งอยู่ในอีเวนต์ของไคโดเก็บครบ สี่ร้อย ตัวเต่ารุ้งเนี่ย ได้หนึ่งอัน อันสองอยู่ในโหมดของอ่า Grand Party หรือ สามสามนะครับก็ได้อีกหนึ่งอันถ้าถ้าหากคุณชนะห้ารอบขึ้นไปนะครับ แล้วก็อันที่สามอยู่ในโหมดของมาเรียเนาะลงให้ครบ สามสิบ รอบได้หนึ่งอันนะครับ ส่วนทีมนะครับทีมของอ่าอีเวนต์เนี้ย มันให้โรบินหกดาวใหม่ เป็นตัวละครที่เพิ่มแต้มเยอะที่สุดอยู่ที่ สองจุดหนึ่ง เท่า แต่ตัวที่อวยของด่านนี้จริงๆคือนามิจัง คือไม่เข้าใจเหมือนกันว่ามันให้โรบินสูงสุดทำไม เพราะโรบินใส่ไปหรือไม่ใส่ไปก็ตามผลลัพธ์ มันไม่ต่างกันเลยแต่แต่ตัวละครที่ใส่ไปและไม่ใส่ไปมันต่างกันผลลัพธ์ก็คือจะเป็น นามิหกดาว limited ใหม่ ตัวเนี้ยใส่ไปทำให้คุณเล่นด่านนี้ได้โคตรง่ายดายยิ่งขึ้นนะครับเหมือนมันอวยนามิมากกว่าโรบินนะ ทีมผมครับก็จะมีกัปตันครับก็คือจะเป็นยามาโตะนะครับ วี เอส ไคโดนะครับหกดาวนะครับ และก็จะมีโรเจอร์นะครับโรเจอร์หกดาวครับ แล้วก็ซันจินะครับซันจิ ห้าดาวของกาชานะครับแล้วก็โซโลห้าดาวของกาชานะครับก็โซโลนั้นเอามาเพื่อนะครับล้าง buff เผาไหม้ ส่วนซันจินะครับเอามาเพื่อล้าง buff ของลดโจมตีแล้วก็โซ่นะครับก็หาตัวละครที่สามารถล้าง buff คล้ายกันเนี่ยเอามาแทนกันได้นะครับ แล้วก็จะมีคิดลอซึ่งเป็นตัวฟรีจากอีเวนต์ของไคโดนะครับลงอีเวนต์ไคโดก็ได้มานะครับคิดลอนะครับ เพื่อสำคัญก็คือจะเป็นนามินะครับ นามิ limited นะครับ ก็เออไม่เข้าใจเหมือนกันว่า มันอวยมันให้แต้มโรบินเยอะสุดๆเลย แต่ดันอวยนามิจังซะมากกว่า <laughs> และด่านนะครับศัตรูกลุ่มสี่จะสุ่มออกนะครับ สุ่มออกระหว่างคนยักษ์หรือแม่โรบินซึ่ง debuff ของทั้งสองตัวนั้น ต่างกันแต่ทีมนี้สามารถจัดการได้ทั้งหมดนะครับไม่ต้องห่วงครับเจอคนยักษ์หรือเจอแม่โรบินก็ชนะทั้งหมดนะครับ กลุ่มหนึ่งกลุ่มสองตีผ่านกันไปเลยครับ อ่าผมกดพลาดครับ อันนี้คือ กดพลาดจริงๆนะไม่ได้แกล้งครับกดพลาดจริง กลุ่มสองครับตีไปเลยครับ กลุ่มสามครับเจอกับมาเรียนะครับ จะทำการ buff damage หนึ่งแล้วก็ buff ไม่ตายสาม turn แล้วก็ ลด แก้วลงไป มันคือการลดค่าพลังของแก้วสีสีแดงเขียวม่วงเหลืองฟ้า ห้าสีนี้ค่าพลังถูกลดลงไป ปกติถ้าหากแก้วตรงสีค่าพลังของแก้วอยู่ที่สองเท่าแต่ debuff นี้ทำให้แก้วสีสีที่เป็นแก้วตรงสี ค่าพลังถ้าหากแก้วตรงสีเหลือแค่หนึ่งเท่าหรือหนึ่งเท่านั้นจะเท่ากับแก้วธรรมดาทั่วไปที่ไม่ตรงสี ก็คือแก้วนั้นจะเบาลงนะครับแค่แดงเขียวฟ้าม่วงเหลืองนะส่วนแก้วเทียนดีหรือเนื้อนั้นก็แรงตามปกติทั่วไปนะครับ กลุ่มสามก็ให้กดไม่ตายของคิดกับลอครับ แล้วก็โจมตีไปเลยครับ แล้วก็กลุ่มสี่ครับซึ่งกลุ่มสี่นั้นจะสุ่มออกระหว่างแม่โรบินหรือคนยักษ์ซึ่ง debuff จะต่างกันแต่เราสามารถผ่านทั้งหมดของทีมนี้ ครั้งนี้เจอแม่โรบิน ถ้าหากเจอแม่โรบินเจอใบกัปตันแปด turn แต่พอดีกัปตันเป็นยามาโตะก็ล้างออกไปครับยามาโตะกันใบกัปตันสิบ turn นะครับและเจอเผาไหม้ห้า turn ซึ่งตรงจุดนี้พอเจอแม่โรบิน เราจะถูกเพิ่มเวลาของไม้ตายทั้งหมด สอง turn ซึ่ง skill โซโลสามารถลดเวลาของไม้ตายได้แค่หนึ่ง turn ทำไงล่ะ แล้วก็ปล่อยไปครับ ปล่อยไปเลยปล่อยไปหนึ่ง turn เราค่อยไปตีกับ turn สองถ้าหากตรงนี้คุณเจอคนยักษ์คนยักษ์จะเจอกับการลดโจมตีและก็โซ่แถวบน ห้า turn พอ turn สองครับแม่โรบินครับเจอการล็อกโซ่และก็ลดโจมตีเนาะ ก็คือว่าเจอคนยักษ์ turn แรกตีไปเลย แม่โรบิน turn สองค่อยมาตีเนาะ ง่ายๆครับ ไม่ว่าจะเจอกับแม่โรบินหรือคนยักษ์ก็ผ่านได้ทั้งหมดนะครับไม่ยากครับแค่คุณกดไม้ตายของโซโลและก็ซันจิ แล้วก็ยามาโตะ ทำการเปลี่ยนแก้วครับ แล้วก็โจมตีไปเลยครับ เน้นย้ำใหม่ครับเอาใหม่นะ แม่โรบินตี turn สองคนยักษ์ตี turn หนึ่งกดโซโลซันจิยามาโตะเหมือนกันนะครับทั้งแม่โรบินทั้งคนยักษ์นะ ศัตรูตายไปครับจะเปลี่ยนเอาตัวละครแถวขวาแถวกลางด้านขวามือครับขึ้นมาเป็นกัปตันนะครับหก turn นะ ก็ทีมนี้ก็คือจะเปลี่ยนโรเจอร์ขึ้นมาเป็นกัปตันนะครับหก turn มาเรียครับบอสใหญ่ครับเปลี่ยนสีเป็นสีแดงช็อตเจ็ด turn ซึ่งช็อตเจ็ด turn จะหายไปเพราะกัปตันของนามิจังนะครับแล้วก็มีเกราะเอ่อเกราะลุงหก turn เกราะผ่าครึ่งห้า turn นะครับ ตรงจุดนี้ครับไม้ตายของโรเจอร์ซึ่ง ดูนะ เราห้าม buff โจมตีต่อหน้าบอสแต่โรเจอร์ buff ได้ก็เพราะเป็นโรเจอร์โรเจอร์มี skill กัปตันก็คือสามารถกันการถูกล้าง buff ดีๆของเราทั้งหมดได้หนึ่งครั้ง ปกติถ้าคุณใช้ตัวละครทั่วไปในการ buff โจมตีอย่างเช่นผมใช้เป็นอายามาโตะกัปตันและยามาโตะกัปตันนั้น buff โจมตีไปพอ buff โจมตีไปปุ๊บ มาเรียจะล้าง buff ดีๆของเราออกไปทั้งหมดแต่ตรงนี้ใช้โรเจอร์เลยไม่ถูกล้างออกไปนะครับ มีแค่โรเจอร์ตัวเดียวนะที่สามารถ buff โจมตีต่อหน้า อาบอสได้โดยที่โรเจอร์ต้องเป็นกัปตันเท่านั้นนะครับ ไม่งงนะ แล้วก็นามิจังครับนามิจังแล้วกด skill ของ super card ครับ แล้วก็โจมตีไปเลยครับ damage เหลือๆครับ เห็นไหมตีไปก็สามตัวเอง damage โคตรเหลือครับทีมนี้ก็จะคูณแต้มครับอยู่ที่ประมาณ เก้าจุดเอ่อเท่าไหร่นะ เก้าจุดเก้า ป่ะ คูณแต้มนะครับอยู่ที่ เก้าจุดหกเก้า เท่านะครับประมาณนี้ครับกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อกำลังใจให้ผมนะครับถึงมาสวัสดีครับ